PAT5 สอบอะไรบ้างหนึ่งคือ part ที่เป็นเหตุการณ์ทั่วไปเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ต่อมา part ภาษาไทยค่ะ จะพูดถึงในเรื่องของการมีบทความมา และอ่านจับใจความไม่ได้คณิตศาสตร์ของ PAT5 ง่ายไหม เหมือนจะง่าย มันคือคณิตศาสตร์ม.ต้นค่ะ PAT5 เล่มนี้เขียนอะไรบ้างหนึ่ง กฎหมายทั้งหมดที่ว่ายากถูกย่อ ถูกขยี้ให้สั้นกระชับที่สุดเท่าที่ทำได้ ต่อมา ในเรื่องของความรู้ทั่วไปข่าว ในนี้มีข่าวไว้ให้ตั้งแต่ปี 59 60 61 และมีการทำนายถึงอนาคตคือ 62 ไว้ให้ด้วย
ได้ความรู้เกี่ยวกับการสอบเข้าคณะครุหรือว่าได้รู้จักว่า PAT5 คืออะไรต้องติวยังไงเรียนยังไงทำข้อสอบยังไงซ้อมยังไงเราถึงจะติดคณะที่เราอยากเข้าและที่เราต้องการค่ะ
เข้าคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์สอบอะไรบ้าง หนูมันมีรอบหนึ่งถึงรอบห้าหนูต้องเข้าใจชีวิตตัวเองด้วยนะว่ารอบหนึ่งรอบห้าฉันต้องทำอะไรบ้าง ถ้าหนูไม่เข้าใจชีวิตจะดับสูญมาก
ได้ความรู้ใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยรู้ค่ะ ได้รู้ระบบใหม่ หรือการเพิ่มเติมระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือระบบการศึกษาใหม่ที่เกิดขึ้น คือ TCAS ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง 2 อย่างที่ต่างจากรอบที่เป็น TCAS 61 คอร์ดห้ามเกิน10หน้า ข้อดีคือไม่ต้องเหนื่อยกราฟิกแล้ว อันที่ 2 คือ10หน้านี้เราสามารถยัดทุกสิ่งลงไปได้
เคล็ดลับในการอ่านหนังสือ ดูหนังสือที่มีข้อสอบมีเฉลยที่ละเอียดพอ แล้วก็สามารถทำให้เราเข้าใจได้ง่ายค่ะ
จะจดเฉพาะเรื่องที่สำคัญ แล้วก็พยายามทำเน้นทำข้อสอบแบบเก่าๆ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหนแล้วก็แก้ไขตรงไหน
ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Infopress นะครับ แล้วก็ศูนย์หนังสือจุฬาที่ว่าจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้เราได้มาศึกษาหาความรู้กัน ในกิจกรรมตรงนี้ได้ทั้งประโยชน์รางวัลอะไรมากมาย อยากให้มาจริงๆ
อยากให้วันนี้เป็นจุดสตาร์ทของชีวิตในการเป็นเด็ก 62 เต็มตัวแล้ว ใครที่ยังไม่เริ่มอ่าน ใครที่ยังไม่มีแนวในการอ่าน เริ่มซะนะลูกนะ วางแผนให้กับตัวเอง ก็ขอให้การสอบครั้งนี้นะคะ สามารถให้หนูสอบผ่าน แล้วก็ได้คะแนนดี แล้วก็ติดมหาลัยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ